นะครับ อันนี้คือปัญหาที่เจอกันบ่อย ก็คือตัวนี้มันผุแล้วมันก็หลุดออกง่ายนะครับอันนะครับ ก็เอาเสียบลงไปในรูกดเข้าตรงนี้
ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่า Nissan March คันนี้กับผมเนี่ยก็คืออยู่กันมาตั้งแต่ปี 2017 แล้วนะครับ ตอนได้มาเนี่ยก็เป็นมือ2นะครับ ตอนนั้นก็อายุ 7 ขวบละ ถึงตอนนี้ก็ 15 ขวบแล้วนะครับ อันนี้ก็คือสภาพห้องเครื่องตอนใหม่ๆนะครับ นี่ปัญหาตัวหนึ่งนะครับที่เราเจอกันบ่อยก็คือไอ้ตัว body ของหม้อกรองอากาศตัวนี้เนี่ย ตัวขากิ๊บล็อกของเขานะครับ มันค่อนข้างเปราะนะครับ ดังนั้นมันก็เลยหักง่ายนะครับ แล้วทีนี้ความซวยก็คือว่ามันมีรถที่ใช้หม้อกรองชุดนี้เนี่ยหลายโมเดลเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น March Note Almera นะครับ ทีนี้พอมันมีการกรอบแตกตรงนี้เนี่ยก็เลยสั่งอะไหล่มาเปลี่ยนนะครับ ซึ่งตัวที่ผมสั่งมาเนี่ยก็ถ้าหากเอาเฉพาะตัวที่มันหักแล้วก็ประหยัดงบอย่างเดียวก็คือใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ 800 บาทนะครับ แต่ว่าผมก็สั่งมาทั้งชุดเลยนะครับ เพราะว่าก็ไหนๆเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็คืออยากจะเปลี่ยนให้ได้มากที่สุดนะครับ นอกจากตัวชุดหม้อกรองแล้วนะครับ ผมก็ซื้อตัวไส้กรองเนี่ยมาเปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นของที่ต้องใช้คู่กันนะครับ แล้วก็ยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีตัวกรองสำหรับเครื่องปรับอากาศในรถด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาก็เคลมนะครับว่าสามารถกรอง PM 2.5 แล้วก็พวกเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากการ unbox ไปด้วยกันเลยนะครับ
เราใช้2ตัวนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือจะได้ฝั่งตัวที่อยู่ติดเครื่องมาด้วยนะครับ เผื่อว่าตัวเดิมมันใช้ไม่ได้นะครับ ก็จะมีอันนี้คือไส้กรองนะครับ เป็นชุดกรองอากาศแล้วก็กรองแอร์นะครับ นี่นะครับเป็นของ Wix นะครับ จะมี Air Filter นะครับ Air Filter ตัวนี้ก็คือกรองเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็จะมี Cabin Filter ก็คือเป็นกรองสำหรับเครื่องปรับอากาศในรถนะครับ Cabin Filter นะครับ นี้เขาการันตีนะครับว่าเป็น Microban ก็คือฆ่าเชื้อได้ ก็คือกรองเชื้อนะครับ แล้วก็ป้องกันการเพิ่มของเชื้อในไส้กรอง ตัวไส้กรองเองจะไม่เป็นแหล่งเพาะเชื้อ แล้วก็กรอง PM 2.5 ได้นะครับ ส่วนนี้เป็นกรองอากาศที่ใช้ในเครื่องนะครับ วัสดุก็ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้เป็นยาง เป็นนุ่มๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีตะข่ายลวดนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็คือเป็นตัวกรองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เปิดกระโปรงหน้าก่อนนะครับ เห็นนะครับ ที่เปิดกระโปรงจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตัวนอกตัวในนะครับ ตัวนอกจะเป็นถังน้ำมัน อันนี้กระโปรง พอดึงแล้วเขาก็จะเพเยอขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็เอามือล้วงเข้าไปนะครับ ตรงใต้คำว่าสันตรงเนี้ยนะครับ นี่ครับมันจะมีสลักตรงนี้ เราก็ ดันมาซ้ายมือนะครับ แล้วเราก็ ยกตัวฝากระโปรงขึ้นนะครับ นี่นะครับ มือหนึ่งยกขึ้น แล้วอีกมือหนึ่งก็คือ ยก โยกสลักนะครับ แล้วก็ยกขึ้นมา ส่วนตัว ที่ค้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เอาสอดเข้า ในช่องนี้ แล้วเราก็ปล่อยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็คือสภาพในห้องเครื่องนะครับ อันนี้ก็คือไม่ได้ล้างเลยนะ นี่นะครับ อันนี้คือปัญหาที่เจอกันบ่อย ก็คือตัวนี้มันผุแล้วมันก็หลุดออกง่ายนะครับ อันนี้ก็คือพยายาม ทั้งยิงน็อตนะครับ ทั้งใช้ cable tie รัดละก็ไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะรื้อตัวนี้ออกนะ เพื่อที่จะเปลี่ยนชิ้นนี้นะครับ ชิ้นที่1แล้วก็ ชิ้นที่2ตรงนี้ออกนะครับ ส่วนตัวกรองอากาศนะครับ ที่กรองเข้าเครื่องเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราดูจากตัวอะไหล่ตัวใหม่นะครับ เราจะเห็นว่ามันมีที่ล็อกเนี่ย2อันอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ จะเป็นสลักที่ใช้การเสียบลงไป นั่นแปลว่า ถ้าหากเราจะรื้อของเดิมเราแค่ปลดตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ ดันออกแล้วก็ยกขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะปลดได้แล้ว ส่วนตรงท่อด้านนี้นะครับ ก็คือแค่ เสียบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราลองไปรื้อตัวเก่ากันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ตัวเก่า จะมีตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาน็อตตัวนี้ออก ส่วนฝั่งนี้นะครับ แค่ดึงออกมาตรงๆเนี่ยก็หลุดละเนี่ยนะครับ เนี่ยหลุดออกจากกันละเรียบร้อยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็1ตัว2ตัวนะครับ แล้วก็ยกขึ้นเนี่ยเสร็จละ ส่วนนี้คือกรองตัวเดิมนะครับ เป็นกรองแดงธรรมดา นี่นะครับ อันนี้ก็อันตรายอยู่นะ เพราะว่าจากที่เราดูนะครับ เราจะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีฝุ่นเนี่ยเข้ามา นี่ครับ สภาพกรองเดิมคือไม่ไหวละนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนกรองใหม่เลยนะครับ ใส่แบบนี้ แล้วก็ ตรงนี้มันจะมีร่อง2อันนะครับ ก็เอาเสียบลงไปในรู ถ้าเราเสียบได้พอดีมันก็จะไม่ฝืนนะครับแล้วเราก็ ล็อก ตัวที่1ล็อกตัวที่2นะครับ จากนั้นก็เอาท่อ ที่เหมือนงวงช้างมาใส่ ส่วนตัวนี้นะครับก็ จะต้องหามุมให้เขานิดนึง นะครับ ตัวนี้ก็จับ กดเข้าตรงนี้ แล้วตัวนี้ก็ดันเข้า แค่นี้นะครับ อันนี้คือเสร็จแล้ว ซึ่งมันหลวม เนี่ย อันนี้คือเป็นปัญหามากสำหรับรถ ปัญหาประจำรุ่นเลยนะครับสำหรับ Nissan March Almera ก็คือตรงเนี้ย มันหลวม มันให้ตัวได้สักพักหนึ่งก็จะเขย่าแล้วเดี๋ยวตรงนี้มันก็จะหลุดแล้วมันก็จะแตกรอบ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนตัว body ของหม้อกรองแล้วก็ไส้กรองอากาศต่อไปปกติเวลาเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเราก็แค่ เปิดล็อกตรงนี้ออกมานะครับ แล้วเราก็จัดการเปลี่ยน ไส้กรองข้างในนะครับ จริงๆราคาก็ไม่ได้แพงนะตัวละ100 กว่าบาท เราเปลี่ยนทุกๆ10,000 โลพร้อมกับน้ำมันเครื่องก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าประหยัดหน่อยก็2 ครั้งเปลี่ยนทีนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ